สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านละกันนะครับ วันนี้ เรามาคุยเรื่องข่าวสารแล้วก็ก่อนเกมนะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราจะไปเยือน King Power Stadium ครับ ไปเจอกับ Leicester City นะครับ ในคืนวันพฤหัสเช้าวันศุกร์ละกันนะครับผมประมาณ 2:00 นนะครับผม ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมทวิตเตอร์ของสโมสรก็เรียบร้อยครับ มีในเรื่องของภาพทรงภาพซ้อมอะไรออกมาเรียบร้อยทุกอย่าง ก็โอเคนะ passion ในการซ้อมดีกว่าเดิม สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ตัวที่กลับมาซ้อมได้ครับผมวิตตอร์ ลินเดเลิฟแน่นอนครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเอริกเทนฮากในแผง back four นะครับผม แล้วก็ตัวเจ็บก็ยังหน้าเดิมๆครับผม ฟิลโจนอองโตนี่มาซิยาลนะครับผมก็ยังเจ็บอยู่นะครับผมก็ น่าจะยังไม่ได้ลงแล้วก็ยังเห็น ผมเห็นภาพ คาซิมิโร่นะครับลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ผมว่าเกมนี้คาซิมิโร่ต้องตัวจริงแล้วล่ะนะครับผมสำหรับเกมที่เราจะไปเยือนทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ข่าวสารก่อนแล้วกันนะครับข่าวสารนะครับที่มาในช่วงนี้นะครับ โค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะจริงๆแล้วนะครับ เรามีข่าวกับนักเตะมากมายเลยนะครับโคดี้กักโปนะครับผม ปัดตกไปแล้วนะครับผมก็ มีผู้สื่อข่าวหลายคนออกมาปฏิเสธแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมได้ไม่สนใจที่จะเซ็นสัญญากับโทนี่กักโปแล้วนะครับแล้วก็ Here we go นะครับของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับผมในวันก่อนนะที่เราได้ผู้รักษาประตูสำรองนะครับก็คือทาง ใครนะมาตินดูบับก้า มาตินดูบับก้านะครับมือประตูสำรองของนิวคาสเซิลนะครับมาร่วมทีมอีกหนึ่งคนในสัญญายืมตัว1ปีนะครับ ในออปชั่นซื้อขาดนั้นมีไม่มีอันนี้ ไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่า โอ้โห tier หนึ่งแต่ละคนเล่นข่าวไม่เหมือนกันเลยบางคนบอกว่ามีบางคนบอกว่าไม่มีในเรื่องของออปชั่นซื้อขาดนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับส่วนแอนโทนีนะครับเมื่อวานนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับโรงเรียนผีนะครับ มาตรวจร่างกายแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับที่แคริงตันนะครับก็มีภาพหลุดออกมาเป็นคลิปวิดีโอเลยนะครับว่าแอนโทนีนะครับได้เข้ามาที่แคริงตันโบกไม้โบกมือนะครับผม ต้อนรับกล้องเป็นอย่างดีเลย แอนโทนีกู100 ล้านเป็นไงบ้างวะ ต้องรอลุ้นกันแล้วกันนะครับถามว่าคุ้มไม่คุ้มถามว่าดีไม่ดีนะครับ ในค่าตัว100ล้านยูโร เราก็ต้องรอดูครับ95ล้านยูโรนะพร้อม add-on อีก5ล้านยูโรเราก็ต้องรอชมแล้วก็รอเชียร์แล้วกันสำหรับทางแอนโทนีนะครับของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมที่เราไปดึงมาในค่าตัวถึง100ล้านนะครับ ข่าวสารเรื่องเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ส่วนข่าว ขาเข้าจะมีอีกไหมนะครับผมในโค้งสุดท้ายเราต้องมารอรุ้นครับผมในดิวที่ ทุกคนอาจจะไม่คาดคิดแล้วกันนะครับในดีลอื่นๆนะครับอย่างเช่น แบ็คขวาอย่าง เซจิโอเดสอย่างเงี้ยผมอยากได้นะ เซจิโอเดสอยากได้มากๆนะครับของบาร์เซโลนามีข่าวกับใครบ้างอีกอ่ะมีข่าวกับ มีข่าวกับใครอีกวะ เซจิโอเดสหนึ่ง มีข่าวกับทาง พี่ทำไมไม่เห็นเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ลืมไปซะละ นั่นแหละนะครับผมเรามีข่าวเยอะมากๆนะครับสำหรับ ทางโค้งสุดท้ายนะครับผมของทาง ตลาดซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปีนี้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าเราจะได้ใคร หรือเปล่านะครับเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายนะครับใน เนี้ยนะครับผมในเนี้ยมีข่าวสลับขั้วด้วย มีข่าวสลับขั้วของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับจะไปนาโปลีนะครับด้วย สัญญายืมตัวนะครับสลับกับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับก็ไม่รู้ได้ไม่ได้ โอซิมเฮนแม่งมันเฟี้ยวอยู่แล้วครับ อยากได้อยู่แล้วแต่ว่ามันสลับตัวกับพี่โดแล้วพี่โดไปแล้วเราจ่ายค่าเหนื่อยพี่โดอะไรประมาณนี้แล้วโอซิมเฮนมานะครับเหมือนกับเราจ่ายค่าเหนื่อยให้พี่โดแต่ว่าเอาโอซิมเฮนมาเล่นนะครับในดีลหน้าเป้านะครับก็มีข่าวนี้ด้วยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับวิกตอร์โอซิมเฮงนะครับเราก็ต้องรอลุ้นกันแล้วกันครับเพื่อนๆ ว่าจบตลาดเนี้ยเราจะได้ใครมาเพิ่มเติมอีกไหมสำหรับสโมสรของเราครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีนี้เรามาดูความพร้อมก่อนเกมนะครับผมได้เกริ่นไปแล้วว่าผู้เล่นบาดเจ็บมันก็มีประมาณเดิมเลยก็คือทาง ฟิลโจนอองโตนี่มาซิยาวเจ็บนะครับประมาณเนี้ยนะครับผมก็เป็นตัวผู้เล่นที่ณตอนนี้ยังไม่ได้ยึดตัวจริงเพราะฉะนั้น 11 ผู้เล่นตัวจริงของเราครับที่เคยเล่นในดีใน2นัดที่ผ่านมาณตอนนี้ก็ยังพร้อมอยู่นะครับแต่มันเสริมแกร่งด้วยกองกลางตัวรับที่เป็น top five ของโลกก็คือคาเซมิโร่ผมชมมากเลยมึงอย่าแป๊กนะมึงนะคาเซมิโร่ผมขอเลยนะอย่างน้อยนะครับเรามีกลางตัวรับละนะครับเพราะฉะนั้นการจัดตัวการจัดทีมของทางเอดิทเทนฮากครับแน่นอนนะครับเขาจะมาด้วยแผน 4-3-3 ครับผมมั่นใจมากๆที่นะครับผมให้คาเซมิโร่เป็นกลางต่ำตัวเดียว โดยที่ไม่ต้องมีคู่หูเขาเลย นะครับแน่นอนครับผู้รักษาประตูของเราเป็นดาวิด เดเคอาครับส่วนนะครับ4 back four นะครับคู่เซนเตอร์ยังใช้เป็นคู่เดิมขอให้ใช้คู่นี้ไปยาวๆเลยถ้าเกิดว่าไม่เจ็บไม่แบนนะ เป็น ลิซานโดมาติเนสกับทาง ราฟาเอลวารานนะครับซ้ายขวานะครับเราใช้เป็นทางไตโรมาเซียนะครับกับทางเดียโกดาโรนะครับ กลางตัวต่ำตัวเดียวเลยเราจะใช้เป็นคาเซมิโร่ถ้าเอริกเทนฮากเล่น 4-3-3 นะ เขาจะใช้กลางต่ำตัวเดียวเลยนะครับเป็นคาเซมิโร่ส่วนนะครับเบอร์8กึ่ง10 2 คนนะครับ ผมว่านี่แหละมาเต็มๆเลยคืออีริกเซนนะครับกับทางบรูโน่เฟร์นันเดส เล่นเด่นมากนะครับอีริกเซนนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องเป็นคนเคลื่อนบอล ให้กับทีมนะครับจากแดนกลางไปแดนหน้าอย่างแน่นอนเลยนะครับส่วน3ตัวรุกแน่นอนครับตอนนี้มันถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ลงตัวนะแต่เมื่อแอนโทนีเข้ามาแน่นอนครับแรงกดดันมันเยอะในเรื่องของ ฟอร์มการเล่นเขาต้องเค้นออกมาให้มันได้ครับไม่ว่าจะเป็นทางจาดอนซานโชมาคารัสฟอร์ดหรือแอนโทนีอีรังกานะเอาดาวรุ่งลงเลยนะครับผมสำหรับทาง ฟาลอง ทางเอดิทเทนฮากนะครับแน่นอนเขาต้องใช้3ตัวนี้ครับเพราะว่าเขาทำผลงานได้ดี pressing แดนบนได้ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับสำหรับ3คนนี้นะ ถ้าในอนาคต แอนโทนีพร้อม work permit พร้อมนะครับผมใบยืนยันการทำงานพร้อมอะไรประมาณนี้ แอนโทนียึดฝั่งขวายาวๆแน่ๆนะครับสำหรับทางแอนโทนีนะครับซ้ายก็น่าจะเป็นทางจารอนซานโชหน้าเป้าถ้าอองโตนี่มาซิยาวไม่พร้อมก็ต้องเป็นมาคารัสฟอร์ด ถามว่าทำไมผมไม่ให้เชียร์ให้พี่โดลงแน่นอนครับมัน คือผมเห็นเกมที่แล้วแล้วพี่โดมันไม่ไหวอ่ะ ขอโทษแฟนพี่โดทุกคนด้วยผมรักพี่โดนะอันนี้คือเสื้อเบอร์7ของพี่โดเหมือนกันนะ แต่มันไม่ได้แล้วพี่โด ย้ายเหอะนะ ย้ายเหอะจริงๆนะครับ และถ้าย้ายแล้วเขาไปประสบความสำเร็จผมดีใจมากๆ เขาย้ายไปทีมไหนผมก็ต้องรอเชียร์นะครับเจพื้นตัวจริงพูดไปแล้วนะครับผมสำหรับส่วน แน่นอนครับผมความพร้อมของเลสเตอร์มัน ความพร้อมของเขาตัวเจ็บมันเยอะกว่าเจมส์จัสตินอะไรประมาณนี้นะครับผม คืออย่างน้อยเลสเตอร์มันมีแบ็กเจ็บ1คนแน่ๆผมจำไม่ได้ส่วนโฟโฟน่าเขาก็เสียให้กับทางเชลซีไปที่เรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้นความพร้อมของเรามีมากกว่านะ ก็หวังว่านะครับผม นักเตะของเราจะทำผลงานได้ดีเหมือนกับ2นัดที่ผ่านมาแล้วก็เก็บเอาชัยชนะกับ โอลด์แทฟฟอร์ดได้นะครับผมสำหรับเกมค่ำคืนที่ King Power Stadium ครับ เราน่าจะชนะได้นะครับนี่คือความคิดเห็นส่วนตัว ของผมเองนะครับผมใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับพื้นที่ข้างล่างเป็นพื้นที่พูดคุยสำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กด sub ใครที่ยังไม่กด Subscribe ช่องนะครับอย่าลืมนะ Subscribe ช่องให้ผมหน่อยใครที่ชื่นชอบกันก็กดไลค์คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับทุกคน ไปทำงานกันได้ละสายแล้วบ๊ายบาย เจอกัน